เมนูดีอร่อยวันนี้เราขอนำเสนอ เมนูเค้กคลีนฟักทองญี่ปุ่นอบค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ ขั้นแรกผสมไข่ น้ำตาลหล่อฮั่งก้วย และนมสดให้เข้ากันก่อนนะคะ พอตีเข้ากันดีแล้ว เราจะพักไว้ก่อน แล้วมาหั่นฟักทองลงถ้วยฟอยล์สำหรับอบกันค่ะ หั่นแล้วเรียงในถ้วยฟอยล์แบบนี้ เสร็จแล้วก็นำไข่ที่เราผสมไว้มาเทลงไปให้เต็ม นำไปอบรอบแรกด้วยไฟบนล่าง 180 องศา นาน 30 นาที จากนั้นปรับเป็นไฟบน 220 องศาอบต่ออีก 5 นาที เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ